Sleeve ที่ใส่แล้วขึ้นแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่า sleeve ที่ดูดหน้าการ์ดนะครับถ้าใส่ปุ๊บแล้วเจอเหตุการณ์แบบนี้ให้รีบถอดให้รีบเปลี่ยนดีกว่า สวัสดีครับจาก AQC นะครับผม วันนี้ก็จะมีสาระน่ารู้เกี่ยวกับเรื่อง sleeve นะครับหรือซองใสสำหรับใส่การ์ดเนี่ยครับผม มาคุยกันให้ฟัง นะครับ ในรูปนี้นะครับในคลิปเนี่ยตัวอย่างก็จะเห็นว่า อันเนี้ยเป็น sleeve ที่ไม่ได้คุณภาพเห็นไหมครับ ดูสังเกตตรงหน้าการ์ดเนี่ย sleeve ที่ใส่แล้วขึ้นแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่า sleeve ที่ดูดหน้าการ์ดนะครับ มันจะทำให้สีและผิวของการ์ดเนี่ย เสื่อมหรือบางทีถ้าหนักๆเข้าทิ้งไว้นานๆเข้าเนี่ย มันอาจจะหนืดจนติดสีออกมาได้เลยนะครับอันนี้อันตรายมากๆเลยนะครับเนี่ย ไอ้ sleeve พวกนี้เนี่ยถูกราคาถูกสวยเพราะว่ามันใส นะครับแต่พอใส่เข้าไปจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ เวลาออกมาเนี่ยอาจจะไม่เห็นนะฮะแต่ว่า เวลา เราเนี่ยเวลาเราขยับนิดนึงปุ๊บเนี่ยไอตัวที่มันดูดเนี่ยมันก็จะหายไปเพราะว่ามันมีอากาศเข้าไป แต่ถ้าทิ้งเอาไว้นานๆหรือบางคนเนี่ยใส่ไว้ในแฟ้มเนี่ย ก็จะมีอันตรายได้ส่วน sleeve ที่ดีเป็นยังไง sleeve ที่ดี จะเป็นแบบนี้ ผิวจะขุ่นๆหน่อยนะครับ อันนี้คือเขาเรียกว่า sleeve non PVC นะครับก็คือมันจะไม่ดูดผิวนะครับ มันจะไม่ดูดผิว ถ้าเทียบกับ sleeve ที่เป็นแบบ sleeve แก้วเห็นไหมฮะความใสจะต่างกันเลย โอเคมันก็ใสแหละแต่ว่าไอแบบ sleeve แก้วเนี่ยใสกว่าซึ่งไอ sleeve แก้วเนี่ย สวยครับแต่ว่าดูดผิวน่าดูเลย นะครับถ้าเป็นไปได้เลี่ยงได้เลี่ยงนะครับ นี่นะครับ ให้ดูกันชัดๆอีกทีหนึ่ง ถ้าใส่ปุ๊บแล้วเจอเหตุการณ์แบบนี้ให้รีบถอดให้รีบเปลี่ยนดีกว่า นะครับ อันละไม่กี่ตังค์ อย่าไปเสียดายครับ sleeve เลือกของดีๆเลือกของมีแบรนด์ดีกว่านะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่น ทางผมขออภัยด้วยนะครับ ส่วนใครที่ต้องการจะแนะนำเพิ่มเติมพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ